กำลังมองหาเบียงคี่นะครับเบียงคี่นะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับเพราะว่า บี ดี วัน นะครับ บี ดี วัน มี บี วัน ซี นะครับผมนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับผม ตัวต่อมานะครับผมจะเป็น เบียงคี่เหมือนกันครับทัวริ่งนะครับผม ชุดขับเป็นโซล่านะครับผม ชุดขับโซล่า น่าจะแปด speed นะครับ ชิมิโน่นะครับผม สนใจก็มาดูกันได้นะครับที่ Jbike พุทธมณฑลสายสี่นะครับที่เดียวนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Khaopun Story นะครับไปแล้วครับผม เอเชิญ มาผมสวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ Jbike นะครับผมมาดูโกดังจักรยานนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่โซนข้างหลังกันนะครับอยู่โซนข้างหลังกัน มาดูจักรยาน แม่บ้านกันนะแม่บ้านนะครับมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับผม อันนี้แบบตะแกรงนะครับตะแกรงตะแกรงหน้าตะแกรงหลังนะ มีตะแกรงหน้าตะแกรงหลังชอบแบบไหน มาดูกันได้นะครับมีบางตัวบางรุ่นนี่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะ มาพามาดูข้างในนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยมานะครับ ร้านอยู่ตรง สายสี่นะครับเลยพุทธมณฑลมานิดหน่อยนะครับผม ตรงข้ามกับร้านรองเท้านะครับผม ยูเทิร์นกลับมาเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ร้านเลย ถ้า ไม่เจอก็สามารถค้นค้นหาใน กูเกิล ได้นะครับผม ค้นหาใน กูเกิล Search อยู่ตรงไหนยังไงทักไลน์ แชทกับแอดมินได้เลย มันเยอะมากมายนะครับผมไม่รู้ว่าจะชอบแบบไหนยังไงนะครับผม จักรยานดีๆราคา ที่แบบ ถูกๆก็มีนะครับผม บางตัวนี้หายากก็ไม่ไม่มีเลยไม่เคยเห็นมาก่อนก็มีนะที่นี่ นี่จักรยานแม่บ้านนะครับ มีตะแกรงไม่มีตะแกรงนนบีเป็นชั้นเป็นกองนะครับผม นี่เริ่มมาโซนข้างหน้าแล้วครับ ก็จะเป็นแบบภูเขาละ เป็นแบบภูเขานะครับ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์นะ เออชอบแบบไหนยังไงก็ โชคนี่คือเป็นล็อกโชคนี่เออ นี่ข้างหน้านะเป็น ข้างหน้าละ กำลังหากำลังมองหาเบียงขี้นะครับเบียงขี้นะครับ ให้ เอฟ ซี นะครับเพราะว่ามีคนทักเข้ามาอยากได้เบียงขี้นะครับผม หาไม่เจอเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้ากันนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรขาไก่นะครับผม นี่ บี ดี วัน นะครับ บี ดี วัน มี บี วัน ซี นะครับผมนะครับมาดูกันได้เลยนะครับผม พามาดูทีละคันเลยนะ ท่อกลมท่อกลมนี่ กลมนี้ ขาไก่แบบใครที่กำลังหานะอยู่ตรงนี้นะครับ บี ดี วัน นะครับผมทั้งหมดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ เจ บ นะครับผม บี วัน ขาไก่นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาถึงเรียกขาไก่ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบก่อนขาไก่มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปหาคำตอบก่อน ถ้าเกิดใครรู้นะคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าขาไก่มันคืออะไรนะครับ ความเป็นมาขาไก่คืออะไรนี่นี่ผมไม่รู้ มีเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวปีกแมงคงแมงครับ นี่เลย มี มีเกือบสิบคันอ่ะเออ มาที่เจบายนะครับชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เป็นกำลังใจกับ Khaopun Story นะครับไปแล้วครับ นี่ครับภูเขาเบนซี่นะครับ กระโหลกเป็นกระโหลกกลวงด้วยนะครับผม ดูรายละเอียดนะครับผมชุดขับดูรายละเอียด โอเคถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ได้นะครับที่ เจ บาย พุทธมณฑลสายสีนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ จะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ